พี่น้อง มื้อนี้สาวอังคารก็ได้มาขุดมันแล้วค่ะ มันตอนนั้นที่สาวอังคารตัดลำเอาไปปลูกค่ะ มัน อังคารก็ได้มาขุดแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันค่ะ ถามว่าพันธุ์หยัง สาวอังคารก็บ่รู้ค่ะ สาวอังคารก็บ่ฮู้ชื่อพันธุ์แหมค่ะ สาวอังคารก็มาปลูกค่ะ มันก็เริ่มเน่าเด้อค่ะ นี่ เน่าค่ะ เริ่มเน่าแล้ว มัน 11 เดือนค่ะ 11 เดือน ปีนี้สาวอังคารจะบ่ปลูกต่อค่ะ เพราะว่าหัวเพิ่นบ่ค่อยดีแล้วค่ะ นี่ค่ะ หัวบ่ค่อยใหญ่แล้วค่ะ สาวอังคารจะเปลี่ยนเป็นมาปลูกอ้อยค่ะ ทีนี้ค่ะ หัวเพิ่นบ่ใหญ่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่สาวอังคารปลูกนี่บ่ถืกฝนค่ะ บ่ค่อยมีฝนค่ะ มันก็เลยแทงหัวลงบ่ได้ค่ะ นี่ค่ะ น้อยหนึ่งค่ะ สาวอังคารบ่ได้มาขุดเองเด้อค่ะ สาวอังคารก็ให้เขาเจ้ามารับเหมาค่ะ สาวอังคารบ่มีรถเนาะค่ะ เลยให้เพิ่นมารับเหมาขุดเหมา เสร็จสรรพเลยค่ะ สาวอังคารก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดซุอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นขุดแล้วจนเอาไปขายค่ะ สาวอังคารมาถ่ายให้เบิ่งค่ะ นี่นะ เป็นตอนเช้าอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาไถขุด ขุดไว้ เอารถมาดันไว้ค่ะ มาดันไว้ มาดันไว้ แล้วก็จั่งสิมาถอยขึ้นรถเนาะค่ะ นี่ก็ยังเป็นเวลาเช้าอยู่ค่ะ คนงานเพิ่นยังบ่ทันได้มาค่ะ มาค่ะ นี่ หัวมันบ่ค่อยปานใดเลยค่ะ ถือว่าบ่ค่อยโอเคปานใดค่ะ ก็ปลูกหลายปีแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ หลายปีแล้วเนาะค่ะ มันต้องเปลี่ยนพืชปลูกแล้วค่ะ หัวมันบ่ค่อยใหญ่ปานใด สาวอังคารก็ได้ขุดมันแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาเจ้าเพิ่นก็สิขุดยกกอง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 ไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กองกองใส่รถค่ะ มันค่ะ มันก็สิกองจั่งซี้ล่ะค่ะ ยกกอง ยกกองค่ะ กองใส่กันกองเป็นกองไว้ค่ะ มันก็ลงราคาค่ะพี่น้องเอ้ย มันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เพิ่นก็ฮอดบ่อยากรับซื้อมันเฮานะคะ ปีนี้นะคะ คือขี้ฮ้ายแท้ ขี้ฮ้ายคักค่ะ เอามันค่ะ ปีนี้มันขี้ร้ายเติบค่ะ ปีนี้พี่น้องเอ้ยค่ะ ดินก็แห้งตั้งแต่ปลูกมาบ่ถืกฝนจ้า ก็ถืกฝนก็บ่ถืกคักค่ะ ก็ได้ จั่งใดได้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิถอยขึ้นรถจั่งซั้นล่ะค่ะนะ ขึ้นรถขึ้นละ มื้อนี้ก็แดดค่ะ แดดร้อนคักเลย มันก็สิเริ่มเน่าหลายแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันเน่าก็มีแล้วค่ะ เหลือแต่ขวัญนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะนี่ เหลือแต่ขวัญแล้วนี่ เป็นเน่าค่ะ เน่าหลายเติบเลยเด้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เน่าค่ะ นี่ เห็นบ่ เริ่มเน่าค่ะ เน่าหลายแล้วค่ะ เน่าหลายเติบอยู่ค่ะ คันบ่ขุดก็บ่ได้ค่ะ เพิ่นสิปิดรับซื้อแล้วค่ะ เลยต้องเอาออกแล้วค่ะ เน่าพร้อมค่ะ ก็สิบ่ได้ราคาก็จำเป็นต้องขายค่ะ เน่าไปพุ้นละค่ะ มันก็ถอยใส่รถนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ สาวอังคารก็บ่มีรถค่ะ สาวอังคารให้เพิ่นมาเหมาค่ะ เหมากันในราคาตันละ 600 บาทค่ะ เพิ่นก็สิเอาไปขายให้เฮาพร้อมเรียบร้อยพุ้นละค่ะ